ครับ ผมจะมาเฉลยในข้อย่อยต่อไปนะครับ ข้อย่อยต่อไปคือข้อย่อยที่ แปดจุดสี่ นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าถ้า c มากกว่า ศูนย์ และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี แล้ว A น้อยกว่า B นะครับ การพิสูจน์นะครับ ผมเริ่มเลยนะครับ ก็คือโจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่า A B C X Y เป็นจำนวนเต็มนะครับ ผมจะมาคิดในส่วนของขาไปก่อนนะครับ ก็คือผมจะเขียนว่าให้ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี ผมจะสลับ บี ซี มาอีกฝั่งนะครับ ว่าจะกลายเป็น เอ ซี ลบ บี ซี น้อยกว่า ศูนย์ ผมจะดึง C ออกมาด้านหน้านะครับ ก็จะกลายเป็น C คูณด้วยวงเล็บ A ลบ B นะครับ น้อยกว่า ศูนย์ และผมก็จะให้เหลือเป็นแค่ A ลบ B นะครับ น้อยกว่า ศูนย์ ผมจะทำให้ลบ b หายไปโดยการบวก b นะครับ ก็จะกลายเป็น a ลบ b บวก b น้อยกว่า ศูนย์ บวก b นะครับ ในการบวกครับ เราต้องบวกทั้งสองฝั่ง ในข้อนี้นะครับ ก็จะเหลือว่า a น้อยกว่า b นะครับ เรามาสรุปกันเลยนะครับ ดังนั้น a ลบ b เป็นจำนวนนับครับ เพราะฉะนั้น a น้อยกว่า b ครับ เราคิดในส่วนของขาไปแล้วใช่ไหมครับ เราลองมาคิดในส่วนของขากลับบ้างดีกว่า ขาขากลับนะครับ ก็คือให้ a น้อยกว่า b แล้วเราก็จะย้าย b มาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ a ลบ b เท่ากับศูนย์ เราก็จะเอา อ่า c มาคูณนะครับ เป็น c คูณวงเล็บของ a ลบ b น้อยกว่าศูนย์ คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น a c ลบ b c น้อยกว่าศูนย์ เดี๋ยวผมจะทำให้อ่าลบ บี ซี อะครับหายไปใช่ไหมครับ ผมก็จะบวกอ่า บี ซี นะครับ ทั้งสองฝั่งก็จะกลายเป็น เอ ซี ลบ บี ซี บวก บี ซี น้อยกว่าศูนย์บวก บี ซี ก็จะเหลือเป็น เอ ซี น้อยกว่า บี ซี เรามาสรุปกันเลยนะครับ ดังนั้น เอ ซี ลบ บี ซี จะเท่ากับจำนวนนับนะครับ เพราะฉะนั้น A C จะน้อยกว่า B C ครับ ผมจะให้ดูในส่วนตรงนี้นะครับ ลองสังเกตดูครับ ก็คือ A B A B ตรงนี้นะครับ A C น้อยกว่า B C ตรงนี้นะครับ ในส่วนของข้อนี้ผมก็จบการพิสูจน์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ